คุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติร้อยเอ็ดนะคะ ที่นี่เป็นแหล่งรวมวัตถุโบราณแล้วก็ของเก่าแก่มากมายเลยค่ะเดี๋ยวดิฉันจะพาเข้าไปดูข้างในตามดิฉันมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ทราบว่าติดต่อ
ค่ะจะมาติดต่อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าชมนะคะไม่ทราบต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าเป็นคนไทยนี่ก็20 บาทค่ะถ้าเป็นชาวต่างชาตินี่ก็100ค่ะ 100 บาทแล้วก็เป็นหน่วยงานสถานศึกษานี่ถ้ามีหนังสือมาก็เสียค่าใช้จ่าย
ค่ะ ค่ะเวลาเป็นอะไรคะ
เราเปิดทำการนี้ตั้งแต่พุธถึงอาทิตย์นะคะตั้งแต่เวลา9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา พุธถึงอาทิตย์ค่ะ
แสดงว่าหยุด2 วันจันทร์อังคาร
จันทร์อังคารแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์
ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้ดิฉันก็มาอยู่กับหัวหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะคะคุณกนกวลีสุริยธรรมค่ะเพื่อที่จะมาสอบถามข้อมูลนะคะเกี่ยวกับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะหัวหน้าคะอยากจะทราบเกี่ยวกับประวัติความเป็นมานะคะของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะคะ
สำหรับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติร้อยเอ็ดของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เดิมทีเนี่ยท่านศาสตราจารย์ดรก่อสวัสดิพานิชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในขณะนั้นนะคะซึ่งท่านเป็นคนร้อยเอ็ดโดยกำเนิดเนี่ยท่านมีแนวคิดที่จะจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ที่จะจัดแสดงเกี่ยวกับผ้าไหมและก็ศิลปะหัตถกรรมของจังหวัดร้อยเอ็ดเรานะคะแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยกรมศิลปากรมีนโยบายที่จะจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ในโครงการ
ค่ะ
นี่ไง
จัดตั้งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติประจำเมือง นะคะก็ในจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยได้รับพิจารณาให้จัดสร้าง พิพิธภัณฑ์ใหม่ขึ้นเป็นที่แรกในโครงการนี้นะคะก็เราดำเนินการตามโครงการนี้เนี่ยมาตั้งแต่ปีพ.ศ.
ค่ะ
2536 นะคะจนแล้วเสร็จเนี่ย ในปี 2541 ก็ใช้งบประมาณในการก่อสร้างแล้วก็ จัดแสดงทั้งสิ้นเนี่ยก็ประมาณ 41 ล้านบาท นะคะโดยเป็นงบประมาณจากทางส่วนกลางนะคะ
ค่ะสถานที่เป็นตึกแห่งนี้เลยไหมคะ
ค่ะตัวนี้เลยค่ะตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยใช่ไหมคะ ค่ะ
ก็เราก็จะจัดการจัดแสดงเนี่ยเราแบ่งออกเป็นตัวอาคารเราแบ่งออกเป็น3ชั้นนะคะโดยชั้นล่างเนี่ยเราก็จะเป็นส่วนจัดแสดงเกี่ยวกับข้อมูลทั่วไปของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเพื่อเป็นการปูพื้นให้ผู้เข้าชมเนี่ยได้มองเห็นภาพรวมของจังหวัดนะคะก็จะมี ข้อมูลทั่วไปแล้วก็บุคคลสำคัญศิลปินแห่งชาตินะคะส่วนการจัดแสดงชั้นที่2เนี่ยเราก็จะจัดเกี่ยวกับสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ทวารวดีนะคะจนถึงเมืองร้อยเอ็ดในช่วงกรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะส่วนในชั้น3เนี่ยก็จะเป็นการจัดแสดงเกี่ยวกับผ้าไหมแล้วก็ศิลปวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านของภาคอีสานเรา
อ๋อ ค่ะ
เพื่อให้ผู้เข้าชมเนี่ยเข้าใจการ ชีวิตความเป็นอยู่และก็วัฒนธรรมประเพณีในจังหวัดร้อยเอ็ดโดยรวม
ค่ะค่ะแล้วทีนี้ของเก่าแก่โบราณที่เราได้มาเนี่ยได้มาจากที่ไหนคะ
โบราณวัตถุศิลปวัตถุที่เราจัดแสดงนะคะส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือได้รับการบริจาคจากประชาชนในช่วงที่เราเปิดพิพิธภัณฑ์ใหม่ๆก็จะมีการ
ค่ะ ค่ะ
ขอรับบริจาคแล้วก็ ประชาชนที่ทราบข่าวว่าจะมีการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็นำสิ่งของไปบริจาคเพื่อที่จะได้อนุรักษ์เอาไว้ให้ลูกหลานได้ดูนะคะก็จะมีทั้งในจังหวัดร้อยเอ็ดเองนะคะแล้วก็จากพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงเนื่องจากว่าพิพิธภัณฑ์ร้อยเอ็ดเราเนี่ยมีพื้นที่การดูแลรับผิดชอบหรือว่าพื้นที่ให้บริการเนี่ยนอกจากจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วเนี่ยก็จะมีอีก3จังหวัดด้วยกันก็คือสกลนครกาฬสินธุ์นะคะแล้วก็นครพนม
ค่ะ
ค่ะก็จะเป็น พื้นที่ที่เราออกให้ความดูแล
ค่ะ
ในด้านของศิลปวัตถุโบราณ
อ๋อค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเกิด คุณผู้ชมท่านใดแบบเกิดไปขุดเจอของเก่าแก่โบราณที่น่าจะอนุรักษ์ไว้แล้วก็เอามาฝากไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติอย่างเงี้ยเราทำไงคะต้องติดต่อยังไงคะ
ในกรณีที่มีการพบ โบราณวัตถุศิลปวัตถุเนี่ยนะคะก็ในเบื้องต้นเนี่ยถ้าเป็นตามหมู่บ้านเนี่ยก็อาจจะแจ้งกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านก่อน
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะแล้วทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็จะประสานทางอำเภอหรือว่าในกรณีที่ท่านทราบที่ติดต่อเนี่ยท่านก็จะแจ้งเข้ามาทางพิพิธภัณฑ์หรือว่าทางสำนักศิลปากรที่10แล้วทางเราเนี่ยเมื่อได้รับแจ้งแล้วเนี่ยเราก็จะรีบจัดส่งเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับโบราณวัตถุเนี่ยตามระเบียบแล้วเนี่ย โบราณวัตถุที่พบเนี่ยถือเป็นทรัพย์แผ่นดินก็จะต้องส่งมอบให้ทางพิพิธภัณฑ์เนี่ยนำมาเก็บรักษาและไว้ดูแล
หมายเลขโทรศัพท์ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมนิดนึง
หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 043-514-456 ค่ะ ต่อ 101 ก็จะถึงเจ้าหน้าที่ได้เร็วขึ้น
ค่ะและอีกคำถามหนึ่งค่ะหัวหน้าคะ อนาคตเนี่ยพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดร้อยเอ็ดของเราเนี่ยมีนโยบายที่จะปรับปรุงหรือว่าพัฒนาอะไรเพิ่มเติมบ้างคะ
ในส่วนของการปรับปรุงพัฒนานะคะก็ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังศึกษาความเป็นไปได้ในการจะจัดสร้างอาคารคลังนะคะเพื่อที่จะได้รวบรวมโบราณวัตถุศิลปวัตถุเนี่ย เรานำมาเก็บรักษาได้อย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ จะมีการปรับปรุงส่วนจัดแสดงบางส่วนในเบื้องต้นก่อนนะคะ
ค่ะ
ส่วนการจัดแสดง เราก็จะมีแผนว่าจะปรับปรุงการจัดแสดงทั้งหมดแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นในเรื่องของการศึกษาในรายละเอียดต้องใช้ระยะเวลานานสักหน่อยเนื่องจากว่าจะต้องมีการดำเนินการศึกษาทางด้านวิชาการแล้วก็เนื้อหา
ค่ะต้องมีการวางแผนวางระบบกันก่อน
แล้วตอนนี้ก็มีแผนที่จะปรับปรุงการจัดแสดงเนื่องจากว่ารูปแบบการจัดแสดงปัจจุบันเนี่ยก็นานแล้วก็ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนก็อยากจะสร้างความ มีชีวิตชีวาขึ้นใหม่
ค่ะ
ให้พี่น้องชาวร้อยเอ็ดเราเนี่ยได้มีอะไรแปลกใหม่ได้รับทราบเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณหัวหน้านะคะกนกวลีสุริยธรรมซึ่งเป็นหัวหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดร้อยเอ็ดขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติในแต่ละชั้นนะเดี๋ยวตามดิฉันมาเลยค่ะ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติร้อยเอ็ดสำหรับชั้นการจัดแสดงมีทั้งหมด3ชั้น ชั้นแรกจัดแสดงประวัติและเกียรติคุณของบุคคลสำคัญและศิลปินแห่งชาติชาวร้อยเอ็ด โดยการนำประวัติและเครื่องใช้ส่วนตัวของบุคคลสำคัญแต่ละท่านมาจัดแสดง อาทิ ศาสตราจารย์ดร.ก่อสวัสดิพานิชท่านเป็นผู้มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการก่อตั้งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติร้อยเอ็ด ประวัติของพระคติยวงศาหรือทนซึ่งเป็นเจ้าเมืองคนแรกของร้อยเอ็ด พระยาสุนทรเทพกิจจานุรักษ์หรือทองจันทรางสุผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดในปีพุทธศักราช 2469 และเป็นผู้นำในการขุดลอกบึงพลานชัยที่รกร้างจนเป็นบึงกลางเมืองที่สวยงามในสมัยที่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดระหว่างปีพุทธศักราช 2469 ถึงปีพุทธศักราช 2471 นางพยอมศรีนวัฒน์ศิลปินแห่งชาติ นางพยอมได้ผลิตผลงานที่ดีเด่นได้แก่การทอผ้ายกดอกไหมด้วยดิ้นเงินและดิ้นทองเป็นความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานการทอผ้าไหมและมัดหมี่ของนางพยอมเป็นผลงานที่มีคุณภาพและคุณค่าสูงในด้านการช่าง นายคำหมาแสงงามศิลปินแห่งชาติเป็นช่างศิลป์หลายสาขาเช่นงานปั้นงานแกะสลักและเป็นช่างที่มีฝีมือประณีตมีความคิดสร้างสรรค์ผลงานทุกชิ้นจะมีความวิจิตรบรรจงประณีตสวยงามคงไว้ซึ่งศิลปะแบบพื้นบ้านและได้รับรางวัลหลายครั้งจนเป็นที่กล่าวขวัญยอมรับและยกย่องกันอย่างแพร่หลาย นางชวีวรรณพันธุหรือชวีวรรณดำเนินศิลปินแห่งชาติมีผลงานทั้งในด้านการเป็นครูสอนศิลปะพื้นเมืองให้แก่วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดและผลงานการแสดงอีกมากมายมีผลงานที่สำคัญจนได้รับรางวัลต่างๆหลายรางวัล
โบราณครับ
ค่ะ สมัย โบราณ
ครับผม
ค่ะได้มาจากไหนคะนี้
ไม่ใช่ครับ
อยู่ร้อยเอ็ดของเราหรือเปล่า
ครับของบริจาค
บริจาคมาใช่ไหมคะค่ะ อันนี้เป็นใครเอ่ย
อันนี้เป็น ผู้ว่าคนแรกของร้อยเอ็ดพระยาสุนทรเทพกิจจารักษ์ครับ
อ๋อเป็นภาพของท่าน
ครับนั่นก็เป็น นี่ไอ้บาท ครับ เป็น
อันนี้หมายถึงว่าเป็นของที่ท่านใช้สมัยก่อนนู้น
เครื่องหมาย ครับผม
ค่ะ
ส่วนด้านนี้ก็ เจ้าเมืองร้อยเอ็ดนะครับเป็นดาบของ
เจ้า
พระขัตติยวงศาหรือท้าวทอง
อ๋อ
เป็นเจ้าเมืองร้อยเอ็ดคนแรก
ค่ะ ค่ะนี่คือดาบของท่านใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เราอันนี้เป็น
ห้องนี้เป็น
ห้องบุคคลสำคัญ
กับห้องบุคคลสำคัญและศิลปินแห่งชาติของร้อยเอ็ดที่
ค่ะ และเป็นแห่งชาติด้วยค่ะและนอกจากห้องนี้แล้วมีห้องอะไรที่น่าสนใจ
ก็เป็นห้องแนะนำจังหวัดร้อยเอ็ดก็เป็นเกี่ยวกับ การแนะนำจังหวัดร้อยเอ็ดเกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยวและ
ค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็งานศิลปะหัตถกรรมคือเกี่ยวกับลายผ้าไหม
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็เป็นเครื่องดนตรีประจำจังหวัดร้อยเอ็ดก็เป็นพวกโหมดและก็
เดี๋ยวเราไปดูเครื่องดนตรีสักหน่อยดีไหมคะ ตามมาเลยค่ะ